สัตว์เอ้ยยิงทีนัดกับกูอ่ะ
แตกหมดยัง
ปืนแรงปืนแรงมากพี่
แตกหนึ่งแตกสอง เฮ้ยใครอยู่ข้างพี่เนี่ยหน้าปั๊มมันมีแลนะ
ไหนอะตรงไหน
เนี่ยปั๊มมันเนี่ยข้างพี่เนี่ย
อ๋อ
สามสี่อะ
ใช่ใช่ลงเลย
หน้ามีแลหน้ามีแล
วิ่งแล้ววิ่งแล้วนะ
เห็นไหมยิงดิ
แตกแตก
สวย
อ้าวเกิดนี่
แอล เอส แอล เอส ไป แอล เอส ไป
พี่ขอใช้ดิ แอล เอส ไฟอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยไม่ใช่
ปืนอะไรวะอ๋อปืนปืนเหมือนพี่นี่ว่ะเก็บไปเลย
เฮ้ยมีตัวมีคนหัวหินโหลหลังต้นไม้อะมาวินอะ
ลงมาเลยลงมาเมืองเลย
ของแรปเนี่ยพี่
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกไหม
แตก
บ้านตัวทีบ้านตัวทีมี
ค่อยๆดันไป
ค่อยๆดันไปพี่รอเพื่อนด้วย
แตก
หลังเข้าบ้าน
แลแลอยู่หลังแลอยู่หลังบ้าน
โหลนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะหลังอู้หลังอู้
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะเอาดิ แตก
กูมันทีมผ้าแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต
แตกแล้วเนี่ย
แตกแล้ว
โว้ยเหอะชุดเขียวยังถึกเลยสัตว์
เฮ้ยหลังมาเก็ตใหญ่
เก็บชุดไฟดิคนที่มีชุดอ่ะ
โอเคโอเคครับโอเคครับ ขอบคุณครับ
โพสโพส
เฮ้ยปันไอ้ปันหน้าเองปัน
ยิงให้หน่อย
ปันหน้าน้องอ่ะ
ครับพี่
หน้าน้องอ่ะตัวหนึ่งล่ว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 ง อย่าห้าวเดี๋ยวเพื่อน
มีตัวอยู่มีตัวอยู่
แตกแล้วแตกแล้ว
ข้างโพสมีเพื่อน
ปัน
อะไรนะปัน
เปล่าเปล่าเปล่า
อะไรผมว่า
หายไปไหนมาเนี่ยเฮีย
โอ้มาเล่น
หลังบ้านอะบ้านมีตัว
หลังโพสมี
เฮ้ยของแรงของแรงปันของแรง
เอาบ้านนี้ก่อนดิ
เฮ้ยของหมวกเอ็มมาใส่นะเพื่อนได้ปะ
เอาเอาเอา
ของแรงแตกของแรงแตก
ไม่เอาบ้านนี้ก่อนนะโดนยิงหลังบ้านให้หน่อย
บ้านไหนบ้านใคร
พี่เก็บให้ปันเดี๋ยวพี่เก็บให้
เนี่ยตรงข้ามตรงข้ามโพสอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วย เฮ้ยมาเอาบ้านตรงข้ามโพสก่อนเพื่อนมา อยู่ในบ้านเหรอ
ในบ้านในบ้านดักยิงโดดยิงหลังบ้านหน่อย
ได้ได้รอแป๊บ
ในโพสในโพสนารูโตะในโพสนารูโตะ
แตก
สวย
ฮัลโหล
ในโพสนารูโตะยัง
ปันปันปันหน้าเองอ่ะ
ปันปันเดินมาช่วยหน่อย
หลังโพสหลังโพส
แตกว่าปันแตกว่า
เฮ้ยผมไม่เอามา
แตกแตกแตก
เอาหน้าโพสหน่อยเด้อ
ได้แล้วเหรอ
เรื่องตั้งไว้กี่ชั้นวะเนี่ย
มึงอย่าเล่นเลยสัตว์
มึงตั้งไว้กี่อันไว้เฮียมึงอย่าเล่นเถอะเล่นอย่างเงี้ย
ปันปันปันมาในนี่มา
ตามมาแดง
ในอู่ในอู่มามาในอู่มา
เนี่ยปันอยู่หลัง
เอาแม่งเดียวแม่ง
อวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้
ข้างในดิสยังวะ
รู้มาเอง
อยู่มุมข้าง
อยู่มุมข้างนารูโตะนารูโตะ
ดูผมดูของ
โอ้ยเช็ดแค่ขนาด
แตกแล้ว
กดไปกดเดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่ดูให้กดเลยกดเลยกดเลย
ดูหลังเขาด้วย
นอนกดนอนกดเดี๋ยวพี่ดูให้
มีไม่มีใน
ใครได้นารูโตะอ่ะ
พี่พี่
เจ๊พี่เก็บไปเลยเก็บไป
หมดยังเนี่ย
ไปพี่
ไปดัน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 ล้อมเมืองเลย
เฮ้ยพี่แลแลบ้านตรงนั้นอ่ะแล
หลังเข้านะหลังเข้า
เฮ้ยแลแลแล
อยู่ตรงไหนแลอยู่ไหน
หลังหลัง
หลัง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 ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยตรงประตู
อ๋อที่เพิ่งเกิดเหรอที่เพิ่งเกิดปะ
เฮ้ยมันมีตรงประตูคนนึง
ชุดอะไรอ่ะ
ชุดพราง
ชุดพรางเนี่ยเหรอแล
ไม่เลยนะชุดพรางหายากแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยเอาเหมือนกันเหรอวะ
เฮ้ยหน้าบ้านจันว่ะหน้าบ้าน
เอาดิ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 
แต่ยังแต่ยัง
บนแตกแล้วใช่ปะ
เอาให้อยู่เอาเอาให้อยู่
หลังตัวนึงหลังตัวนึง
เฮ้ยบนยังไม่แตกบนหินน่ะแตก
ฮัลโหล
หลังหลังหลัง ปันปันไข่หวานปันไข่หวานนะมาดิดิ
เฮ้ยเพื่อนมาตอนนี้เต็มเลย
ดูไปส่งกูด้วย
เอาบ้านสปริงเป็นไร
เฮ้ยบ้านตัวทีแตกหมดเลยมายิงตัวเอง
มันอยู่ตรงไหน
บ้านตัวที
ฮะ
บ้านตัวที
อ๋อบ้านตัวทีนึกว่าบ้านสปริง
อยู่หน้าบ้านตัวทีส่งกูด้วยกูไม่มีรถกลับ
สามตัวเอง
ในบ้านในบ้าน
ในบ้าน
ในบ้านแล้ว
เยอะพี่เยอะ
แล้วเปล่า
แล้วแล้ว
อะไรมีตัวเดียวเหรอ
แม่งยิงยากว่ะ
ตรงบ้านหลอนชั้นแจมว่ะ
ดันเข้าไปเลยมั้ง
ปืนไก่ผมแตกแล้วอ่ะ
โอ้แล้วว่ะแล้วว่ะในบ้านตัวทีแล้วว่ะ
สัตว์เอ้ยยิงทีนัดกับกูอ่ะ
แต่หมดยัง
ปืนแล้วปืนแล้วบ้านตะพีอ่ะ
แตกหนึ่ง แตกสอง
แล้วแตกแล้วแตก
ไว้นะ
นอกบ้านก็ยิงไอ้สัตว์
เนี่ยของผมอยู่ตรงมุมเลยเนี่ย
เฮ้ยมีตัวเข้ามีตัวเข้ามีตัวเข้า
เอ็กมัฟสามตัว
มีตัวเข้าบ้านตะพีอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ แล้วแตกหมด
เดี๋ยวโอ้โหเซิร์ฟแรกเลยของ
เฮ้ยแป๊บนึงเพื่อนเฮ้ยคุมหน่อยคุมหน่อยพี่ดิละคุมดิ
อยู่ตรงมุมเลยอ่ะไม่มีคนไปด้วย
เก็บของพี่หน่อยดิ
คุมหน่อยคุมบ้านหน่อย
ข้างในบ้านข้างใน
อิ่มจัดว่ะ
เพื่อนเก็บแล้วมั้ง
ดิดก่อนดิดก่อน
เอ็งเก็บเลย
เฮ้ยชุดแม็กมัดใครเอาวะไม่เอาพี่เอานะ
เอาเถอะ
เอาเลยเก็บเลย
พี่ขอกัน
ดิดละอิ่มจัด
อยู่ตรงมุมเลย
พี่เองพี่เองพี่พี่ดิดพี่ดิดพี่ดิดพี่อิ่มพี่อิ่ม